ไม่เจอตอนนี้เธอเชื่อใจได้ผูกใจพันหัวใจเคียงกันไม่ว่าด้วยไง ชื่นใจที่สุดเลย ไม่ว่าจะมีอันตรายอันใดยังไกลให้เธอต้องวันร้ายต้องวันร้ายฉันมอง ของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้ เธอ วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดมาเลยฉันคุ้นและเคยกับความเสียใจ ท่ามกลางลมฝนแรง ไม่กลัวแล้วแม่ดำวันนั้นฝนก็หนักแบบนี้แหละ ความเสียใจที่มันเข้ามาก็หนักไม่แพ้กัน แต่เมื่อเวลาที่ลมฝนไป เมฆหมอกจางหายไป ฉันก็ยืนได้อีกครั้งอยากจะลา ขอเสียงไปด้วยหน่อยได้ไหม ที่จะได้ไหม ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นกันกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม
ถ้าเป็นฟ้าฟ้าใช่ไหมเราต้องมองถึงอะไรที่มันแบบว่า สดชื่นน่ะที่มันสดชื่น เออ
เห็นแล้วแบบว่า
เห็นแล้วเจริญหูเจริญตา ก็น่าจะเป็นพวกแบบ
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นไหม ตอนเนี้ย
เออเขาก็
ฉันยังไงก็รักเธอ ใครจะพูดยังไงก็รักเธอก็รัก
ขอบคุณมากครับผม I'm very proud of them.
Yeah.
Yeah, because I am a กรรมการ
Yeah. You are the person that you the ตัดสินเขา
ตัดสินเขามึงคนที่ไหนเนี่ย
ฉันคิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียง
เชียงรายใช้สีหมี่เกี๊ยว
กิมมี่นะเตอะ 君の虜になってしまえ。
ตรงนี้ก็ไม่บอกเขาแล้ว
ว่าอะไรนะ
ให้พี่หนึ่งยับ
อุ้ยซองเงินวอนนะ
ไม่ได้เยอะนะเพราะว่า ปีนี้ยอดไม่พุ่ง <laughs> ให้ตามมีตามเกิดครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
บูมแรงบูมแรงเหรอ ทำไมเสียงไม่บูมแรงวะ
กว่ากูได้ร้อง ไหว้ครูแล้วไหว้ครูอีก
นักร้องหน้ามนต์